เปิดเส้นทางรัก สิบ ปีปางโต้งกับหนังสือเล่มเก่าที่ยังอ่านไม่จบ แน่นอนว่าคู่รักแห่งวงการบันเทิงไทยที่หลายๆคนนั้นก็เชียร์ให้แต่งงานกันหนักมากสำหรับปางโต้ง ในที่สุดทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเรื่องราวเส้นทางรัก สิบ ปีนั้นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยจ้า จุดเริ่มต้นโต้งเป็นเพื่อนของเพื่อนปางในมหาวิทยาลัย ซึ่งทั้งคู่ก็มีโอกาสได้เจอกันที่งานอีเวนต์งานหนึ่ง และโต้งได้บอกกับเพื่อนว่าอยากจะจีบสาวปาง แต่ตอนนั้นเพื่อนก็เตือนแล้วว่าจีบไม่ติดอย่างแน่นอน อย่าจีบเลยเพราะแม่ของสาวปางนั้นมักจะคอยไปรับไปส่งเธอทุกที่ แต่โต้งนั้นก็ไม่ยอมแพ้ พยายามที่จะจีบเรื่อยๆ พยายามที่จะเข้าทางเพื่อน จนในที่สุดทั้งสองก็เลยได้คุยกันคุยกันไปได้สักระยะในช่วงที่ตอนนั้นทั้งสองอายุได้ ยี่สิบ ปี โต้งได้โทรหาปางในตอนดึกแล้วถามว่าคุยกันมาขนาดนี้แล้วเป็นแฟนกันได้หรือยัง ซึ่งปางก็ตอบสั้นๆแค่ว่าอืม จากนั้นจึงทำให้สถานะของทั้งสองได้เปลี่ยนเป็นแฟนกันในที่สุด ซึ่งสาวปางก็ยอมรับว่าคุณแม่เป็นคนหัวโบราณมาก ตอนคบกับโต้งได้สี่ปี โต้งไม่เคยได้เข้าบ้านและไม่เคยทานข้าวกับคุณแม่เลย โต้งกับคุณแม่จะได้เจอกันแค่ตอนที่แม่ไปส่งปางไปเดทเท่านั้น ซึ่งคุณแม่จะมีกฎเหล็กเลยว่าห้ามพาเข้าบ้าน ถ้าไม่มั่นใจว่าจะแต่งกับคนนี้ และเวลาไปเดทกันก็ห้ามกลับบ้านเกินสี่ทุ่ม ความรักของทั้งสองเดินทางมาถึงสี่ปี ต่างฝ่ายต่างมีเส้นทางอาชีพของตนเอง ปางเป็นนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียงที่โด่งดัง ส่วนโต้งนั้นก็เป็นนักร้องแรปเปอร์สุดฮอต ด้วยหน้าที่การงานที่ทำให้ทั้งสองไม่มีเวลาให้กัน เวลาไม่ตรงกัน แม้จะอยากอยู่ด้วยกันมากแค่ไหน แต่นั่นกลับกลายเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่สุด สุดท้ายปางจึงได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยืนยันว่าไม่มีเรื่องที่สามแต่อย่างใด โดยปางได้ให้เหตุผลว่าจะเจอกันแต่ละครั้งก็รู้สึกเหนื่อย พยายามจนท้อ มีหลายอย่างที่ต้องโฟกัส ซึ่งโต้งเองก็ช็อกและตกใจหนักมาก ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันและหายจากกันไปนานถึงสองปี จนต่อมาวันที่โต้งได้ไปบวช ปางก็ได้ไปเม้นอนุโมทนา ทำให้ได้คุยกันบ้าง และก็มีครั้งหนึ่งที่ปางรู้สึกผิดมาก ตอนที่กำลังจะข้ามถนนแล้วหันไปเจอโต้ง แม้จะหลบอยู่ที่พุ่มไม้แล้ว แต่กลับพบว่าโต้งกำลังยืนมองเธออยู่ ทำให้นั่นรู้สึกแย่มากๆ เธอจึงได้ส่งข้อความไปขอโทษ นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันในอีกครั้ง หลังจากเป็นเพื่อนกันมาปีกว่า เริ่มมีแฟนคลับจับสังเกตว่าเหมือนไปเที่ยวด้วยกัน แม้จะไม่มีรูปคู่ของทั้งสอง แต่สถานที่และเวลานั้นใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก กระทั่งทั้งสองออกมายอมรับจากใจว่ากลับมา return กันแล้วอีกครั้ง หลังจากฝ่ายชายได้ขอโอกาส ซึ่งระหว่างเลิกกันไปนั้นทั้งคู่ก็ไม่มีใครเลยปางยอมรับว่าคบกันตอนนั้นทั้งคู่ยังเด็ก แต่รอบนี้ต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นและปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่าย ทำให้รักครั้งนี้ลงตัวกันเป็นอย่างมาก ครอบครัวปางเองก็ยอมรับโต้ง และได้มีการไปทานข้าวที่บ้านปางด้วย จากแฟนคนแรกกลายเป็นแฟนคนสุดท้ายของสาวปาง จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โต้งได้คุกเข่าขอปางแต่งงานที่นิวยอร์กแล้วเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนอบอุ่นและโรแมนติก เป็นอีกคู่ที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก เร็วๆนี้รอชมงานวิวาห์ของทั้งสองกันได้เลยจ้า